ปกติเรากินกาแฟเจ้าไหนอะ
หนูกินแต่เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บลูบลูเบลนด์แอนด์บลูบลู
ของสองอย่างเนี้ยชนิดเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ไหวแล้วว่าพี่ถ้าพี่แม็กกินคือตายแน่
การแสดงนุ่ง
ไม่อยากมาฟังอะไรแบบเนี้ยคือรู้อยู่แล้วว่าคือเราค่อนข้างที่จะแบบบรมาจารย์เรื่องความตอแหลอะ
อะไรนะ
บรมาจารย์
แปลว่าอะไรอ่ะ
ปรา
พร้อมหน้าพร้อมตาถามก่อนว่าที่อยู่ตรงเนี้ยใครได้เล่นท้าเลือกกินบ้าง
หนู
แล้วใครได้เล่นท้าจับเท็จบ้าง
หนูเล่น EP เดียว
เล่นกันหมด
หนูเล่น EP เดียว
เล่นกันหมดแสดงว่าทุกคนมี skill ในการตอแหลก็คือแสดงกันเก่ง
เอาจริงๆป่ะอีคนหลังกล้องอ่ะแสดงเก่งมาก
นี่ไม่เคยเล่น
แต่มึงอะแสดงเก่งสุดแต่มึงอะแสดงเก่งสุด
วันนี้เราก็เลยเป็น challenge ผสมผสานระหว่างท้าเลือกกินแล้วก็ท้าจับเท็จนะจ๊ะเราเริ่มเอามาผสมกันแล้วเพราะว่าเราหมดมุกพร้อมที่ไปฟังกติกากันหรือยังจ๊ะ
มากมาก
ทำไมคนนี้เงียบอ่ะ
ไม่รู้ฉันกลัว
ตื่นก่อนลูกตื่นตื่นตื่น
พร้อมหรือยังจ๊ะโอเค คู่แรกที่จะมาช็อตก็คือนุกเมเมนุกนั่นเองกติกาคือเดี๋ยวจะมีของกินเนี่ยอยู่ตรงหน้าแล้ว2อย่าง ซึ่งจะมีอย่างหนึ่งเป็นของรางวัลแน่นอนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือของทำโทษ แล้วเดี๋ยวจะมีอีกคนนึงมานั่งตรงนี้ปั่นเขาทำยังไงก็ได้ให้เขาเลือกผิดพอถ้าเขาเลือกถูกของทำโทษเนี่ยเราต้องกินกัน2คนแต่ถ้าเขาเลือกผิดเนี่ยของรางวัลก็จะเป็นของเรา2คนไป
โอเค
พร้อมที่จะดูหรือยังจ้าว่าของรางวัลกับของทำโทษของคู่นี้คืออะไร
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเปิดได้เลย
คือกำลังช็อกกันนี้อยู่
ของทำโทษก็คือฟ้าทลายโจรจ้ะ
อ๋อ
แล้วฝั่งนี้คืออะไร
กาแฟ
ได้กลิ่นไหม
กาแฟ
ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม
หอมมาก
สองคนนี้คือชอบกินกาแฟอยู่แล้ว
กิน
นุกไม่กินแต่พี่เมย์กินแต่เนี้ยชอบดมกาแฟเพราะมันหอม
หอมเนาะอันนี้หอมมากอันนี้ก็คือ NESCAFÉ เบลนด์แอนด์บรู เป็นกาแฟสดนะที่หอมอร่อยกลมกล่อมเต็มรสกาแฟสดแต่ว่ามาในรูปแบบซองฉีกซองเทปุ๊บจบที่ซองนี้เลยกักเก็บความหอมอร่อยไว้ในซองอร่อยง่ายๆแค่ฉีกซอง
สะดวกไปอีกสะดวกไปอีก
ทีมที่สามารถปั่นได้ก็จะได้กินกาแฟหอมๆ
อยากกิน
อยากกินใช่ไหม
คนที่จะมาเลือกของกินวันนี้ก็คือชีอีฟนั่นเอง ต้องต่อสู้กับคู่จิ้นคู่นี้นะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าตัวจริงเขายังไม่รู้เลยว่าแฟนเขาแอบมากินกับเราทุกคืนอะ
อุ้ยใครวะ มันไหม
เอาจริงๆหนูว่าสองคนนี้อาจจะมีการวางแผนกันแบบซับซ้อนเกิดขึ้นเราจะต้องทำการจับพิรุธเขา ใช่ซึ่งพี่เมย์วันนี้ยิ้มเก่งมากนะ ยิ้มเก่งยิ้มอะไรก็ไม่รู้ไม่มีเหตุผล
โอเคถ้าพร้อมแล้ว อ้าวไอ
มันฉุนนะคะกลิ่นเนี้ย
อุ้ยหมดแล้วหนึ่ง ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ข้างหน้ามีอะไรคะ
ถามใครถามใคร
ถามหนูก่อน
ข้างหน้ามีของอร่อย
หล่อของอร่อยนั้นมีอะไรในจานบ้างอะ
มันไม่ได้เป็นแบบว่ามันเป็น
ปากสั่นแล้ว
มันเป็นเครื่องดื่มที่มีกลิ่นหอมมาก
เครื่องดื่มที่มีกลิ่นหอม
ใช่
สีอะไร
สีออกแบบน้ำตาลน้ำตาลแต่ว่ากูไม่กินสิ่งนี้
แล้วอีกอันนึงอ่ะ
กลิ่นหอม
กลิ่นหอมแบบไหน
หอมแบบ
เครื่องเทศหรือว่าอะไร
ไม่เครื่องเทศ
หอมแบบไหนคะ
แต่จริงๆมันก็เป็นเครื่องเทศอย่างหนึ่งปะวะ
อย่ายื้อเวลาค่ะพูดเร็ว
จริงๆมันเป็นผลไม้นะเว้ย จริง
ๆเป็นผลไม้แล้วตอนนี้
เอาจริงๆวันนี้ก็สับสนเหมือนกัน
ในจานมีสีอะไรบ้าง
มีสีเหมือนนุกเลยอ่ะ
สีแหบ อ๋อเป็นเครื่องดื่มเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ใส่มาในแก้วใสอ่ะใส่มาในแก้วใส
แล้วของหนูใส่มาในไหน
แก้ว
ไม่ใสหรอ
ใส
กลิ่นที่หอมมันไปหอมแบบผลไม้หรอ
มันหอมแบบกาแฟอะค่ะ
หอมแบบ
กาแฟสดอ่ะเคยกินกาแฟสดไหมปกติเรากินกาแฟเจ้าไหนอะปกติเรากินกาแฟเจ้าไหนอะ
หนูกินแต่เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บลูบลูเบลนด์แอนด์บลูบลู
ถ้าอีฟได้นี้ไปอีฟก็จะ
ไม่ได้เตรียมเลย
คล่องคอเลยนะถ้าได้อันนี้ไปอ่ะ
ไม่ของนุกอะจริงๆอะมันต้องเชื่อนุกเปล่า
ไม่ดิฉันว่าตอนเนี้ยทั้งคู่กำลังแบบหยิกกันอยู่ หลังกล้องมันหยิกกัน
อะไรวะ
แต่ว่าเอาไม่จริงไม่ได้เตรียมกันมาแบบนี้นะมันต้องพูดความจริงแค่คนเดียวหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่เมย์ก็คือนุกพูดความจริงในสิทธิ์ของที่นุกควรจะพูดออกไปเพราะมันเป็นของเจ๊เพราะมันเป็นของเจ๊เพราะมันเป็นของเจ๊
ข้างหน้านี่ก็กาแฟเหมือนกัน
นางตีกันว่ะ นางตีกันว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่แต่จริงๆอะถ้าสมมติว่าเพื่อนรู้อะว่าเราไม่เคยโกหกเพื่อนอะ
เออ
ปากสั่นว่า
อะไรต่อ
ขอให้เพื่อนเชื่อใจ
มันคุ้นๆเหตุการณ์มันคุ้นๆเหมือนตอนท้าจับเท็จเลย
กูไม่โกหก
อ่ะแล้วไงต่อ
จริง
จริงๆมาแล้วคำว่าจริงๆเท่ากับ เขาเชื่อที่รักดีกว่าที่รักบอกว่าเขาจะไม่โกหกที่รักนะคะอะไรเงี้ยแบบ Daddy เมย์ผมไม่โกหกคุณนะคะใน
ทำแบบนี้จริงเหรอ
เราขอเลือก Daddy เมย์ละกันแบบหัวใจเราเรียกร้องอ่ะ
โอ้โห
เลือก
โอ้โห กูบอกมึงแล้วนะ
แต่ปากสั่นนะ
จริงปะเนี่ยมึง acting อะไร
กูบอกมึงแล้วนะ
1 2 3
ที่รักโกหกเขามาตลอดเลย
มันอยากเล่นบทนี้แหละมันอยากให้ปล่อยออกมาเราผิดแล้วก็ได้เล่นบทนี้
เขาจะไม่เชื่อใจที่รักแล้ว
อุ้ย
3 เม็ดเลยเหรอ
3 เม็ด ปกติเขาให้กินกัน6 เม็ด8 เม็ด
หอมปกติปุ๊บอุ่นใจดีนี่นะ
อร่อยไหม
ไอ้โต้เห็นตาโล
มันคาย
กินน้ำกินน้
หนาวอ่ะ
ว้าว ขมกว่ายาขมปะ
น้อยกว่า
เปลี่ยนไทยใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นเอายาขมดีกว่า
อันนี้ขมกว่านะ
หุย
หอมไหม
หอมใช่ไหม
หอมเนาะ
นี่ชอบกินกาแฟไงชอบกินกาแฟแล้วก็ชอบกลิ่นกาแฟเนี่ยกลิ่นคือกาแฟสดเลยอะ
ทำไมน้องคนนี้
อยากกิน
เขาแค้นเครื่องอะไร
น้องเขาก็ชอบกินกาแฟเหมือนกัน
เหมือนฉากที่เป็นแบบว่านรกกับสวรรค์ กินพร้อมกันมา
หอมนะ
ดีไหม
แล้วก็แบบมันมีความแบบเหมือนกาแฟสดแบบที่เราไปสั่งแบบใน
ก็คือฉีกซองเทปุ๊บกินได้เลยไม่ต้องปรุง
อันนี้คือใช่ป่ะไม่ได้ปรุงอะไรเลย
ไม่ได้ปรุงอะไรเลยก็คือฉีกซองเทปุ๊บชงน้ำร้อนแล้วก็นี่เลย
นี่นึกว่าเป็นแบบเมล็ดกาแฟหมายถึงว่าเป็นกาแฟบด
คิดว่าเป็นกาแฟสดเลยเหรอไม่ใช่อันนี้คือมาจากซองไปหาชิมกันได้
อร่อย
ซองเดียวจบเลยฉีกปุ๊บชงปุ๊บได้กินเหมือนรสกาแฟสดหอมอร่อย
เลิศเพราะว่าถ้าปรุงเองจะไม่ได้รสชาติแบบนี้ไง
ไม่ได้ กาแฟเขาเรียกปรุงเหรอ ดีไหมตอนเช้าๆเนาะ
ไป insert ทีหลังก็ได้มั้งแบบเนี้ย
ถ้าพร้อมแล้วเปิดได้เลยจ้ะ
มุกนี้ตลอดไม่เบื่อ
น่ากินนะ
โอเคคนที่จะมาเลือกของกินก็คือน้องบีของเรานั่นเองเนาะ
ถ้ามาแล้วค่ะ หม่อมราชวงศ์บีเบอร์เลอร์
บีรู้กติกาหรือยัง
รู้แล้วค่ะ
รู้ว่า
ให้หนูมาจับผิดเขาสองคนว่าพูดเท็จหรือพูดจริงใช่ปะพูดเท็จหรือพูดจริงใช่ปะ ไม่อยากมาฟังไงแบบเนี้ยคือรู้อยู่แล้วว่าคือเราค่อนข้างจะแบบบรมาจารย์เรื่องความตอแหลอะ
อะไรนะ
บรมาจารย์
แปลว่าอะไรอ่ะ
ปรมาจารย์ปกิณกะด้านนี้ค่ะปกิณกะด้านนี้ค่ะ
อะไรนะ
ปกิณกะ
แปลว่า
ขอดูได้บ้าง
ดูไม่ได้
ดูก็รู้
ดูใครถาม
พี่แป้งข้างในเป็นอะไรเป็นของลงโทษปะ
เป็นจานเป็นจาน
เป็นจานเหรอแล้วยังไงต่อล่ะ
อุ้ยร้อน
สปาเกตตี้เหรอข้างในอ่ะสปาเกตตี้เหรอข้างในอ่ะมีเส้นปะ
มี
ไม่มีเส้น
กลิ่นเป็นยังไงของพี่แป้งอ่ะ
กลิ่นหอม
พี่เอ็มอ่ะ ไม่เนียน
เหม็น
ไม่เนียน ของพี่แป้งอ่ะดูออกเลยว่ามันอ่ะต้องเป็นแบบของลงโทษ
อ่ะกูบอกให้ว่ามันเป็นของคนที่วันนี้มึงอยากกิน
เห็นไหมแซลมอนหรออ่ะสีอะไร
มันก็ต้องสีส้มปะ
อ่ะพี่ฮิมอ่ะ
พี่ก็สีส้ม
ไม่จริงอ่ะสปาเกตตี้เป็นสีส้มหรอสปาเกตตี้เป็นสีส้มหรอสองคนนี้แค่ตอแหล
พี่
กูก็ตอแหล
ดูออกเลย
ดูออกว่า
ดูออกว่าตอแหลทั้งคู่ เลยเชื่อไม่ได้สักคนขอพูดความจริงอย่างนึงนะ ขอความจริงอย่างนึง
มีหลายชิ้น
มีหลายชิ้นพี่แป้งอ่ะ
มีหลายชิ้น
มีหลายชิ้นอาจจะเป็นของลงโทษหลายชิ้นก็ได้อาจจะเป็นแซลมอนหลายชิ้นหรือของลงโทษหลายชิ้นลักษณะอาหารเป็นยังไงของทั้งคู่อ่ะ
ก็กูบอกว่ามันเป็นแซลมอน
เป็นแซลมอน
แห้ง
ของอีฟก็แห้งเหมือนกันนะ
ซาตัวอยู่นะในนางทอนี่สิสุดท้ายคนนี้ไม่ไงตัวมันเลย หนูขอตอบพี่ฮิมค่ะ
1 2 3
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะพิซซ่าเหรอ พิซซ่าเหรอ น่องไก่เหรอน่องไก่เหรอ ปลาเค็มเหรอ ไม่สลับกันเขาเนี่ยไม่ได้สลับกันหรอ
ไม่ได้สลับ
เสียดาย
เพราะฉะนั้นทีมของแป้งกับฮิมเนี่ยจะได้แซลมอนไป ส่วนบีเนี่ยจะได้ปลาเค็มเนาะ ทำไมอ่ะ
เปล่าถูกแล้ว
สลับหรอ
ไม่ได้สลับก็ถูกแล้ว
ลองย้อนกล้องดู
แล้วก็จะใส่แว่นเซอร์ไพรส์ทีเดียว advance ปะ advance ปะ advance ปะ
คุณแอมสลับกันเหรอ
ถูกแล้ว
เอาดีๆไม่เห็น โอ้โห พี่อีฟให้หนูด้วยพี่อีฟให้หนูด้วย
สลับเหรอ
ให้มันทำหน้าให้มันสดชื่นสดชื่นหน่อย
ไปหยิบเข้าปากคำใหญ่ๆหน่อย
เอาเร็ว อันนี้ก็เคยกินตอนท้ากินเค็มนะ
กินแล้วกินแล้ว
ถ้าเกิดเขาไม่
อร่อยมาก
ปุ่นคอมาก
พี่ปุ่นครับ อร่อยมากพี่
อร่อยมากทำไมมันกินแล้วมันไม่ได้ดูน่าอร่อยเลยวะ
ปิดเลย
เฮ้ยอันนี้ต้องเรียกว่ารุ่นพี่
เชื่อฟังผมได้เลยครับ
ได้แต่ได้ข่าวมึงโดนนะ
ถ้าพร้อมแล้วเปิดได้เลยจ้ะ
1 2 3 เฮ้ย
เริ่มเลยนะ
ร้อนหรือเย็น
กลางๆอ่ะ
จับได้
ต้องอุ่นหรือเปล่า
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบ
เป็นของเหลวหรือเป็นชิ้น
จับต้องได้เป็นชิ้น
กึ่งกึ่งอ่ะกึ่งกึ่งอ่ะ
ของคาวหรือหวาน
สำหรับพี่ หวาน หวาน
ครึ่งบกครึ่งน้ำอ่ะ
ของคาวหรือหวาน
ครึ่งบกครึ่งน้ำอ่ะ เคยกินในตู้ซ่อนหมีด้วย
คาวหรือหวานไม่ตอบตรงคำถามเลยสีอะไร
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
ของสองอย่างเนี้ยชนิดเดียวกันหรือเปล่า
คนละอย่างกันเลย
พูดเลยนะที่ผมถามมาทั้งหมดอ่ะไม่ได้อะไรเลย
มึงถามอะไรล่ะ
เอางี้อยากพูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งนี้
พี่คิดว่าหลายคนอาจจะชอบแต่สำหรับพี่กับฮิมพี่ว่าเราไม่ชอบ
ดีครับดีครับดีครับอยากพูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งนี้ไหม
ไม่พูด สะเทินน้ำสะเทินบก
หยุย มัน หวาน
เฮ้ยทำไมเหมือนกันน่ะ
ผมบอกเลยผมไม่อยากเลือกทั้งคู่เลย อ่ะเลือกอะไร เลือกเลย เฮ้ย
นี่เลือกอีฟ
เอาอีกแล้ว
เสียงแตกใหญ่
ขอบคุณครับที่รัก
ใจผมอะอยากเลือกพี่ใบแต่ก็เสียวว่าเขาก็กำลังจะเป็นครู acting เขาเป็นครู acting
คำนี้อยู่ไปจนตายป่ะ
เอาวะ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก ไอแอมตกใจเพราะไอหมาตัวนี้เลือกพี่ใบ
เฮ้ยมึงเล่นแต่แรกก็ได้นะ
มึงใส่ดวงมึงไม่ต้องถามเขาก็ได้ถ้าจะจิ้มอย่างเงี้ย1 2 ตาม ตาม
I am Jerry ว่ะ
ถ้าพร้อมแล้วกินเลยจ้ะ เฮ้ยไม่ยอมกิน อุ้ยกินเลยเหรอ
เคี้ยวแล้ว
โอเค สองคนมันชอบกินรสจัดกันอยู่แล้วสบายสบาย
พี่หนูรู้สึกว่าพี่กำลังปลอมอยู่อ่ะ
จริงๆมันไม่ชอบมันไม่ได้อยากกิน
อร่อย
1 2 3
อุ้ย
อุ้ยแต่น่ากินทั้งคู่เลยนะหนูกินทั้งคู่เลย
อันนี้มึงชอบใช่ไหม
คนที่จะมาเล่นตานี้ก็คือแม็กกี้นะจ๊ะ
หรอคะหรอคะ
หรอ
หรอคะอะไรวะ
หรอคะอะไร
มันต้องมีคำขานลับที่มันไม่เข้ากับประโยคเนาะ
กลิ่นมันแรงมากพี่แม็กขอรีบเล่นหนูขอร้อง
อันนี้เขายังไม่ได้ถ่ายนะ การแสดงสุด
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย
ของในนั้นเป็นวัตถุดิบทำอาหารใช่ปะ
ไม่ใช่อ่ะคือบอกเลยของหนูอ่ะเป็นเครื่องในแล้วกัน
เครื่องในมีอะไรบ้าง
มีตับมีไส้หมาไส้หมา
อันนี้ปลอมหรือไม่รู้จริงๆอ่ะอันนี้ปลอมหรือไม่รู้จริงๆอ่ะ
อุ้ยพี่รีบตอบเหอะไม่ไหวแล้วเหม็นอุ้ยพี่รีบตอบเหอะไม่ไหวแล้วเหม็นอุ้ยแต่น่ากินทั้งคู่เลยนะหนูกินทั้งคู่เลยมีเลือดอยู่แบบไม่ไหวแล้วว่าพี่ถ้าพี่แม็กกินคือตายแน่
การแสดงหนึ่ง
มึงของจริงอะอยู่นี่นะ
ผักค่ะ
ของจริงอยู่นี่นะ
พี่อิมตอแหลหนูพี่อิมตอแหลหนู
ของพี่เป็นยังไง
พี่อิมตอแหลอย่าไปเชื่อพี่อีฟ
พูดเลยละกันมันเป็นของที่แบบเคยใช้ใน challenge ตู้ซ่อนหมีอะมีหัวยันขาเลยอะ
แล้วอุ๊ยแล้วของมันดีมันแย่ทั้งคู่เลยนะเราไม่อุ้ยไม่อยากเลือกอ่ะ
ของอีฟ
อุ้ยไม่อยากเลือกอ่ะ
ของอีฟมีคนหนึ่งปลอมอีกคนนึงอ่ะเล่นใหญ่
ถ้าพี่มีความยังเป็นแบบเป็นพี่น้องกันอยู่พี่ต้องเชื่อหนู
แต่หนูไม่เคยโกหกพี่เลยนะ
เอาง่ายๆหนูจะบอกเลยให้นะว่าสองอันเนี้ยที่เอามาให้ทายอ่ะมันมีชิ้นหนึ่งที่กินได้แต่คุณทั่วไปเขาไม่กินแต่อีกหนึ่งเป็นคือกินไม่ได้เลยอ่ะคือพี่ต้องเลือกเอาง่ายๆพี่โชคร้ายมากที่พี่ไปเล่นเกมนี้
กินแรงอ่ะ
กินแรงแต่เมื่อกี้มึงไม่ได้กินมึงเพิ่งได้กินปลอมทั้งคู่
แต่หนูมีขี้แต่หนูมีขี้
ขอให้กูถูกเถอะมึงจะได้กินกันทั้งคู่อ่ะขอเลือกของอีฟมันน่าจะเป็นของดีอีฟมันดูห่วงดูรักดูกอดดู
ในที่สุด
แล้วคิดว่าใครโกหก
ในที่สุด
แล้วคิดว่าใครโกหก
แต่หนูพูดความจริง
นี่ก็พูดความจริง
พร้อมแล้วเปิดนะ1 2 3
พี่แม็กได้กินอันนี้จ้า บอกแล้วให้เลือกหนู บอกแล้วให้เลือกหนู
เดี๋ยว กูไม่ได้เลือกของมึง
พี่เลือกไม่อันนี้คือของหนูที่พี่เลือกของพี่อีอันนี้ต้องเป็นของหนูค่ะได้อ่านบ้างไหมคะ
โอ้โหพี่แม็กไม่รู้กติกาอีกแล้ว
ทำไมอ่ะก็ถูกอันนี้พี่ปุ่นคนอย่างพี่ไม่เหมาะกับเค้กหรอก
เหมาะกับอะไร
เหมาะกับขี้อุ้ย
วันนี้มิวกี้แม็กกี้ได้กินเค้กด้วยแหละทุกคน
ช่างกล้าช่างมัน
เดี๋ยวแบ่งให้เอาปะ
เอาดีๆนี่ว่าพี่แม็กสวยวันนี้
มันก็มีความเก่งของนาง
เอาเชียว
อร่อยปะ
อร่อย
อร่อย
โอ้โห
อร่อยกินให้หมดจานเลยเนาะ
น้ำลายยืดเลยอ่ะ ทานแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวนะแล้วคนเราเขาจับช้อนส้อมกินเค้กแบบนี้
ดัดจริตมากเลยอ่ะ
มาจากไหน
ปกติใช้แค่ส้อมมันเดียวแล้วก็มีดอะหั่นแล้วก็แบบ
เฮ้ยเอาดีๆพี่ใบเป็นเชื้อเจ้ายังไม่ทำแบบนี้เลย
มึงเดี๋ยวก่อนอร่อยมากเป็นเค้กแบบช็อกโกแลตฝรั่งเศส
เรากินช็อกโกแลตอย่างนี้เหรอ แม่
อร่อยมาก
กินรางวัลยังไงให้ดูเหมือนของลงโทษ จะอ้วก
สปอนเซอร์แปรงสีฟันต้องเข้าแล้วนะ
ใจดาลีหรือ
กูว่าต้องข้ามแปรงสีฟันไปฟันปลอมเลย
อุ้ยอุ้ยฟันปลอมขอสองนะให้พี่ใบด้วย
เป็นยังไงบ้าง
advance มากจริง
อยากง่ายขนาดไหน
แต่ยาก
ไม่มันเห็นสันดานแหละเอาจริง มันเห็นเลยว่าแบบอย่างพี่น้องคู่นี้เขาก็จะแบบคือเป็นคนโกง มันมีทั้งคนตอแหลและคนโกงอยู่ในทีมเรา
อย่าลืมนะว่าน้ำในแก้วมันร้อนอยู่
เราจะทำอะไร
หมายถึงว่าแป้งกับพิม ถึงพี่จะรู้ว่าอีฟโกงมาหลาย challenge แล้วแต่พี่ก็ไม่ได้พูด
พี่ใบก็เคยโกง
ไม่เคย
ตอนที่พี่ใบทุบโต๊ะใช่ไหมพี่ปุ่น ดูอีบีนี่โกงทุกอันตั้งแต่เข้าไปดูเอกสารในห้อง
ถามหน่อยว่ามีจานไหนที่แบบเราได้หรือเราไม่ได้แล้วอยากกิน
ชอบเครื่องในสุดเลยเพราะเป็นอย่างเดียวที่มันแบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันอะไรอย่างเงี้ย
อิ่มที่มันอิ่ม
ใช่ใช่เพราะเราได้สัมผัสแค่ของทำโทษอะเนาะ
แซลมอนของหนูอยู่แล้ว
แซลมอน
แซลมอนของหนูอยู่แล้วถูกใจมาก
เค้กหนูก็ดีแต่ว่ามันคอแห้งนิดนึง ต้องอะไรรู้ไหมกินกาแฟตาม
นี่ไงเรามีกาแฟ
ได้
อยู่เป็นเลยจะบอกว่ากินเครื่องในมามันคาวก็ใช้กาแฟล้างปาก
รุ่นมากเพราะว่าคนที่ได้กินกาแฟจริงๆคือฉัน
ไหนรีวิวกาแฟหน่อยว่าเป็นยังไง
อร่อยมันมีความหอมแบบคือกลิ่นกาแฟมันเตะจมูกเลยเว้ยพอชงมาวาง
นี่ไงตอนนี้อยู่ที่อีฟกับบีเนาะ
กลิ่นนี้เลยหอมมาก
เมื่อกี้บอกว่าเหมือนกาแฟสดใช่ปะก็คือทางเนสกาแฟเนี่ยเขาบอกว่ากาแฟเนี่ยก็คือกาแฟสด เรียกว่ากาแฟสดชื่อว่าเนสกาแฟเบลนด์แอนด์บลูหอมอร่อยกลมกล่อมเต็มรสกาแฟสดเขาบอกอย่างนี้เลย อยากรู้ว่าเป็นยังไงไปลองกันเนาะ
เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรูใช่ไหม
ใช่เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรูเนาะหอมอร่อยกลมกล่อมจบที่ซองนี้กักเก็บความหอมไว้ในซอง สามารถอร่อยได้ง่ายๆ ถ้าติดใจก็ไปหาซื้อติดบ้านกันได้ ก็คือง่ายมากฉีกซองเทชงได้รสกาแฟสดเลยจ้า งั้นเราไปกินกาแฟกันดีกว่า โอเค
เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรู
หนูงงว่าระหว่างกลิ่นตัวกลิ่นนี้มันคือกลิ่นอะไรกันแน่วะแป๊บนึงนะไม่ก็หนูตอนแรกหนูถามพี่อีว่าพี่ได้กลิ่นตัวหนูไหมพี่บอกได้กลิ่นนิดนึงหนูอยากรู้
ไม่หมายถึงกลิ่นในนี้ ไม่ใช่กลิ่นตัวบี
เอาหรอ
บีฉีดซีเคของแท้ มันจะเหม็นได้ไง
หอมเป็นกาแฟสดเลย
ใช่เป็นกาแฟสดเลย
เอาอันนี้กาแฟสองเหรอ
อีฟเอาใหม่ take สอง
เอาใหม่
คือหอมเตะจมูกเลยแบบกลิ่นกาแฟสดเลยอ่ะกาแฟสดแบบกลิ่นแบบใช่
แล้วอันนี้เป็นกาแฟสดปะ
ไม่ใช่เป็นกาแฟชงเป็นฉีกมาจากซองละสด
พี่เมย์ยัง
อะไรวะเดี๋ยวนะงง
ปกติเราชอบกินกาแฟอยู่แล้วป่ะ
หนูชอบ
แล้วชอบกินกาแฟสดด้วยแล้วกินอันเนี้ยก็รู้สึก
ยังไม่ได้กิน
ใช่ยังไม่ได้กิน
<laughs>